รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะกับคนที่หงุดหงิดกับเรื่องทั่วไป และไม่สามารถจะไประบายกับใคร มาระบายกับเราได้นะจ๊ะ
กรุงเทพมหานคร เมืองฟ้าอมรที่เต็มไปด้วยแสงสี ศิลปวัฒนธรรม และอาหารรสเลิศ ที่นี่ยังเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าน่าท่องเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกด้วย แต่ภายใต้แสงสีและความสวยงามที่ฉาบเมืองกรุงเทพนี้ไว้ กลับยังมีปัญหาต่างๆ มากมาย ที่ชวนให้หงุดหงิดใจกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ จะต้องเป็นครั้งที่พิเศษแน่นอนค่ะใช่ไหมคะน้องจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เราไม่ได้จะมาเกาให้หายคันหรือว่าคุยกันให้หายจืดเรื่องอะไรค่ะ แต่เราจะมาสำรวจว่าในหนึ่งวันเนี่ยคนกรุงเทพเขาหงุดหงิดเรื่องอะไรกันบ้าง
ซึ่งตอนนี้นะคะเราทั้ง 3 คนก็อยู่กันที่สยามนั่นเองค่ะ ซึ่งถือได้ว่าสยามนี่นะคะ เป็นพื้นที่ของคนกรุงเทพทุกเพศทุกวัยอย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะคะ เราไปดูกันว่าคนกรุงเทพเขาจะหงุดหงิดเรื่องอะไรกันบ้างไปเลย
ในหนึ่งวันเนี่ยมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่า หงุดหงิดเหลือเกิน
รถติด
ก็คงรถติด
รถติด
รถติด รถติด
ก็รถติดอะค่ะ
รถติด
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 โอ้ยรถติดแล้วแบบโอ๊ยปวดหัวโอ๊ยปวดหัวจังเลยอ่ะ
ร้อนมาก อากาศร้อน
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 ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจิตสำนึกของคนอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดกับจิตสำนึกของคนในเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทิ้งขยะ
เรื่องการทิ้งขยะ การทิ้งขยะ ทิ้งขยะ
ความเกรงใจของคนนั้นน้อยลง
นึกถึงของตัวเองมากเกินไปจะแบบอาจจะลืมใส่ใจคนอื่น มีผู้ชายนั่งอยู่หลายคนอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กกับผู้หญิงอยู่นี้คือเขาก็ไม่ค่อยลุกกันแล้ว
คนแก่อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้นั่ง ยืนอยู่ขอบประตู
เดินชนแล้วไม่ขอโทษ
คนไม่ค่อยรักกัน
เวลาต่อแถวอะไรเงี้ยก็มีแซงคงแซงคิว
รัดคิวการจราจรบนทางเท้าค่ะ
ก็แบบว่าคุยเสียงดังบนรถเมล์อะไรเงี้ยน่ารำคาญมากไม่มีมารยาทเลย
เดินกันช้าเล่นบีเบียบรำคาญรำคาญจะรีบ
แล้วนะคะที่เราเป็นแบบประชาชนคนหนึ่งของกรุงเทพมหานครของประเทศไทยอย่างเงี้ยคิดว่าจะมีวิธีการแก้หงุดหงิดบอกคนกรุงเทพหรือว่าของตัวเองยังไงบ้างไหมคะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบให้ใครทำอะไรอย่างนี้กับเรา ก็อย่าไปทำอย่างนั้นกับเขา
นะมันยากนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มีการรณรงค์ ให้จิตสำนึกของคน
เลิกทำเหอะไม่ดีหรอกทำเฉยๆหรือไม่ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรไม่ดีมากเราก็แนะนำเขานิดนึงแบบโอ๊ยคุณทำอย่างนี้ไม่ดีนะคะแบบไม่มีมารยาทเลยอะไรอย่างเงี้ย
เชิดใส่ค่ะ
เอาแรงๆ
เชิดค่ะ
แรงเชิดค่ะ
แยกขยะ รีไซเคิลอะไรอันนี้รีไซเคิลได้ก็แยก ขยะเปียกก็แยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถังขยะควรจะเยอะกระจายกระจายที่แบบว่าคนเห็นแล้วแบบว่าจะได้ทิ้งได้
อยากให้มีถังขยะเยอะกว่านี้หน่อยเพราะมันไม่มีที่ทิ้งอะค่ะ
มีการแบบจริงจังเรื่องแบบว่าขยะอะไรเงี้ยบ้านเมืองจะได้สะอาดเงี้ยครับไม่งั้นคนมักง่ายก็ทิ้งอะไรเงี้ยครับ
ก็สอนลูกนะทำตัวเองให้ดีก่อน
ต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ใช่ไหมคะเรื่องการทิ้งขยะไงบ้างลูก
ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะแล้วก็ให้เกียรติเด็กแล้วก็ผู้หญิง
ก็อยากให้คนกรุงเทพก็รักๆกันไว้ครับ คนไทยเหมือนกันก็ช่วยคนอื่นได้ก็ช่วยๆกันไปเนาะแบบใน A ช่วยใน B เดี๋ยวใน B ก็ไปช่วยใน C ต่อ
เป็นการส่งต่อความดีนั่นเอง
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราไปสอบถามความคิดเห็นของเพื่อนๆทั้งในของเทปนี้แล้วก็เทปที่ผ่านๆมาเพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่ารายการจึ๊คืออะไรทำไมต้องจึ๊วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ จึ๊นี่ก็เป็นเสียงเวลาที่เราหงุดหงิดใจนะคะเวลาที่เราทำเสียงเนี่ยเพราะว่าบางปัญหาในสังคมนะคะอาจจะถูกมองข้ามรายการเราจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่เอาปัญหาเหล่านั้นมาขยายความแล้วก็ไปสอบถามความเห็นเพื่อนๆเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอย่างเช่นในวันนี้นะคะ ที่เรามาสัมภาษณ์คนกรุงเทพกันในเรื่องของที่เขาหงุดหงิดกันเรื่องอะไรบ้างน้องจ้ารู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ในกรุงเทพนะเขาหงุดหงิดกันเรื่องปัญหารถติดเป็นอย่างมากเลย
ก็น่าจะจริงนะเพราะว่าไปกรุงเทพไม่ว่าจะไปเส้นไหนตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นโอ้ติดตลอดเวลาเป็นจ้าจ้าก็หงุดหงิดอ่ะ
นอกจากนี้นะน้องจ๋าเขายังให้ความสำคัญในเรื่องของจิตสำนึกอีกนะคะ รู้ไหมว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขาค่อนข้างมีความไม่พอใจมากในเรื่องของการที่เห็นคนชราเด็กเนี่ยยืนอยู่บนรถเมล์แล้วไม่มีใครลุกให้นั่งเลย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของปัญหาของการทิ้งขยะค่ะ คนกรุงเทพเนี่ยต้องการถังขยะเพิ่มมากขึ้น
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวที่หงุดหงิดใจในสังคมมากๆเลยเนี่ยก็สามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือว่าแนะนำรายการเราได้นะคะทาง www.rangkid.com นะคะ
ถ้าเกาให้หายคันคุยกันให้หายจึ๊ในรายการยังไม่พอ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ facebook.com/จื้อ.channel และถ้าชอบก็กดแชร์ ถ้าแคร์ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ
และตอนหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาเกาให้หายคันมาคุยกันให้หายจึ๊ก็ติดตามตอนต่อไปด้วยก็แล้วกันนะคะ วันนี้เราทั้ง3คนต้องขอตัวไปเดินสยามก่อน บ๊ายบาย